สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมในวันนี้นะครับ เรายังอยู่ที่กฎของไซน์แล้วก็กฎของโคไซน์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่เราเรียนกฎของโคไซน์กับกฎของไซน์ไปแล้วเนี่ยครูจะนำเอาทั้งสองเรื่องนะครับมาช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาที่หลักๆก็คือเกี่ยวข้องกับรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ มาดูกันซิว่าเราจะมีวิธีการยังไงว่าโจทย์ข้อนี้ควรใช้กฎของไซน์หรือควรใช้กฎของโคไซน์และมีวิธีการทำอย่างไรก็จะมีตัวอย่างให้ดูสัก สองสาม ตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ เอาละมาดูนะครับ พวกนี้เป็นโจทย์ <laughs> ถ้านักเรียนเรียนเรื่องกฎของโคไซน์นักเรียนก็จะใช้แต่กฎของโคไซน์เนาะ นักเรียนก็ไม่น่าไม่มีปัญหาอะไรในการตัดสินใจ ถ้านักเรียนเรื่องเรียนเรื่องกฎของไซน์นักเรียนก็ใช้กฎของไซน์นะครับ แต่ถ้ามันเป็นโจทย์ปัญหาละคนเนี่ยก็คือโจทย์ปัญหาที่นักเรียนต้องมาตัดสินใจเองว่านักเรียนจะใช้กฎของไซน์หรือกฎของโคไซน์เนี่ยนักเรียนจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เอาละเริ่มต้นนะครับมาดูข้อแรก ข้อแรกบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปหนึ่งนะครับมีขนาดของมุมภายในมุมหนึ่งเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ถ้าด้านประกอบมุมนี้ยาว ห้า เซนติเมตร แล้วก็ สิบ เซนติเมตร เส้นทะแยงมุมเส้นที่สั้น อ่า หาความยาวของเส้นทะแยงมุมเนาะ ดังนั้นจากโจทย์ครับ แน่นอนครับ โจทย์พวกนี้เราต้องวาดรูปออกมาก่อนนั่นเองนะครับ มีสี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะ อ่า ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ มีสี่เหลี่ยมด้านขนานครูกำหนด อ่า เขาไม่มีชื่อมาให้แต่ครูกำหนดชื่อไปเลย A B C D นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปหนึ่งนะครับ ที่มีมุมมุมหนึ่งเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาต้องเป็นมุมป้าน ถูกต้องไหมครับนักเรียน มันต้องเป็นมุมป้าน อ่า ซึ่ง อ่า มุมที่ เขาถ้าดูจากรูปนะ มุมที่เป็นมุมป้านก็คือน่าจะต้องเป็นสองมุมนี้ก็คือมุม B กับมุม D ถูกต้องไหมครับ ครูเขียนเฉพาะมุม B ก็แล้วกัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา นะครับ นักเรียนทราบอยู่แล้วว่ามุม B กับมุม D เนี่ยต้องมีขนาดเท่ากัน มุม A กับมุม C ต้องมีขนาดเท่ากันตามสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ต่อไปครับ ด้านประกอบมุมนี้ยาว ห้า และ สิบ เซนติเมตร ก็แสดงว่าด้านที่สั้นของเราเนี่ยก็ควรจะต้องเป็น ห้า เซนติเมตร ด้านที่ยาวของเราก็ควรจะต้องเป็น สิบ เซนติเมตร ครูขอเขียนสองตัวนี้เนาะ ด้าน บี ซี เนี่ยก็ต้องยาว สิบ อยู่แล้ว ด้าน ซี ดี ก็ต้องยาว ห้า อยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ให้หาอะไรครับ หาความยาวของเส้นทะแยงมุมเส้นสั้น ปึ๊บ ถามว่าเส้นทะแยงมุมเส้นนี้นี่จะเป็นเส้นสั้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งคือเส้น เอ ซี เนี่ยจะเป็นเส้นที่ยาวกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเส้นที่สั้นก็คือเส้น บี ดี นะครับ จากรูปของเรานะครับ เอาละนี่คือข้อมูลทั้งหมดครับที่เขามีมาให้ และเราจะต้องนำมันมาใช้ในการหาเส้นสีชมพูของครูเนี่ยนะครับ เส้น บี ดี ของครูเนี่ยนะครับ กำหนดให้เป็น x เลยก็ได้นะครับ ครูกำหนดเส้นนี้คือความยาว x ก็แล้วกันนะครับ หายังไงนะครับ อย่างที่บอกไปครับ เราพยายามหาโดยใช้กฎของไซน์เนี่ยกับกฎของโคไซน์เนี่ยตัวที่ง่ายคือกฎของไซน์เพราะฉะนั้นลองดูซิว่าเป็นกฎของไซน์ได้ไหม ซึ่งการจะเป็นกฎของไซน์นั้นเราต้องทราบมุมกับด้านที่อยู่ตรงข้ามจับคู่กันให้ได้สองคู่ถูกต้องไหมครับ ซึ่งณตอนนี้เรายังไม่มีมุมให้เลือกใช้เลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาน่ะมันก็ไม่ใช่มุมของสามเหลี่ยมรูปนี้เนาะ นะครับ ถ้ามันเป็นสมมุติเขาให้หาเส้นทะแยงมุมเส้นยาวเนี่ยเออหนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเนี่ยยังเป็นมุมของรูปสามเหลี่ยมอยู่ใช่ไหมครับ แต่บังเอิญเราทำการแบ่งตัวนี้แล้วเราก็ไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามุมเนี้ยเท่าไหร่ แล้วก็ทำให้มุมนี้มันเป็นเท่าไหร่นะครับ ทั้งสองมุมนี้เราก็ไม่ทราบเลย ดังนั้นณตอนนี้เรายังไม่มีขนาดของมุมอะไรมาเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับ เมื่อเรามีมุม B เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา นั่นก็แสดงว่ามุม D ของเราก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาด้วยเหมือนกันถูกต้องไหมครับ และมุมภายในของรูปรูปสี่เหลี่ยมนะครับ มองสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยมันคือ สามร้อยหกสิบ องศาถูกต้องไหม เอาไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอาไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบห้า แสดงว่าเอาไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบ องศา แสดงว่ามุมภายในก็คือมุม A กับมุม C เนี่ยจะรวมกันเป็น เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับ แสดงว่า สอง มุมนี้ต้องเท่ากันด้วย ดังนั้นข้อนี้เราจึงได้ว่ามุม A จะมีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งของ เก้าสิบ ก็คือ สี่สิบห้า องศา แล้วก็แบ่งให้มุม C ไป สี่สิบห้า องศานั่นเองนะครับ นี่คือใช้ความรู้เรื่องมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ รวมกันแล้วต้องได้เป็น สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยจะทำให้เราได้มุม A นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึงแม้มันจะไม่ใช่มุมที่เป็นมุมของสามเหลี่ยม แต่มันก็มีประโยชน์ในการใช้หามุม A ต่อนะครับ ได้ครับเป็น สี่สิบห้า องศา และจับคู่กันได้พอดีเลยใช่ไหม สี่สิบห้า กับ x เป็นสิ่งที่เราต้องการพอดีครับ จับคู่ได้หนึ่งคู่ครับ ต่อไปครับ ถามว่า ห้า ตัวนี้ จับคู่ได้ไหม ห้า ตัวนี้จะมาจับคู่กับมุมนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามุมนี้มันแบ่งแบ่งไปเท่าไหร่จาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า เช่นเดียวกันครับ ถ้ามุมตะกี้ไม่รู้ สิบ เนี่ย ก็จะเป็นมุมตรงข้าม ก็คือมุมที่ รวมกับมุมเมื่อตะกี้เป็นสาม เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันแบ่งกันเท่าไหร่นะครับ มันแบ่งยังไง มันไม่ได้แบ่งครึ่งด้วยซ้ำเนาะ ดูด้วยตาก็รู้แล้วว่ามัน มันไม่แบ่งครึ่งแน่นอนนะครับ นะ ถึงยังไงมันก็ไม่แบ่งครึ่งนะครับ ดังนั้นข้อนี้เราจะสังเกตเห็นเลยว่า สิบ ตัวนี้จะจับคู่ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามุมเป็นเท่าไหร่ ห้า ตัวนี้ก็จับคู่ไม่ได้ครับว่ามุมมุมนี้เป็นเท่าไหร่ แสดงว่าเราได้แค่คู่เดียวนะครับ ดังนั้นถ้าได้คู่เดียวนั้นเราเลี่ยงไม่ได้ เราต้องใช้กฎของโคไซน์นั่นเองนะครับ ซึ่งกฎของโคไซน์เนี่ยจะใช้ อ่าด้านนะครับ แล้วก็มุมที่อยู่ตรงข้าม แล้วก็ด้านประกอบอีกสองฝั่งเท่านั้นเองนะครับ มันจะเป็นด้านสามแล้วก็มุมหนึ่ง ส่วนกฎของไซน์นั้นมันจะเป็นอย่างละสองครับ ด้านสองมุมสองนั่นเองนะครับ เอาละข้อนี้พยายามแล้วนะครับ แต่มันใช้กฎของไซน์ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้มุม มุมตรงเนี้ยว่ามันเป็นเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆ ถ้าเรารู้มุมนี้นะ เราจะทำให้เรารู้มุมนี้ด้วยก็คือเอา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลบมันถูกต้องไหมครับนะถ้ารู้มาสักมุมหนึ่งเนี่ยเราจะใช้กฎของไซน์ได้ทันที แต่ข้อนี้เราไม่รู้ทั้งสองอันเลยครับ ดังนั้นข้อนี้จึงต้องใช้กฎของโคไซน์นะครับ เราก็บอกว่าจากกฎของโคไซน์นักเรียนจำได้เนาะนะครับ x กำลังสองนะครับก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกำลังสองเนี่ยเท่ากับตัวประกอบทั้งสองฝั่งยกกำลังสองก็คือ ห้ากำลังสองบวกด้วย สิบ ยกกำลังสองลบ สองคูณห้าคูณสิบ คูณกับ cos cos ที่อยู่ตรงข้ามกับด้าน x ก็คือ cos ของ a นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ cos a โอเคไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็มาจาก a กำลังสองนะฮะก็เทียบกับสูตรเนาะ เทียบกับสูตรของเราก็คือ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ สอง บี ซี แล้วก็คูณกับ cos a นั่นเองนะครับ เอาละน่าจะแทนค่าได้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ จัดการได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ x กำลังสองก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อย ลบกับ อ่า สอง คูณ ห้า คูณ สิบ คูณกับ cos สี่สิบ cos สี่สิบห้า องศาเนาะ ก็กลายเป็น root สองส่วนสองนั่นเอง ที่ครูยังไม่คูณเพราะว่าครูจะตัดทอนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบกับข้อนี้ก็คือ ห้าสิบ root สองนะครับ เพราะฉะนั้นดังนั้นก็เลยตอบว่าข้อนี้ x ของเราจริงๆก็ถอด root ออกมาต้องได้เป็นบวกลบเนาะ แต่บังเอิญข้อนี้ x ของเราคือคือความยาวด้าน ดังนั้นมันไม่มีสิทธิ์เป็นลบครับ มันก็จะกลายเป็น square root หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบ ห้าสิบ root สอง หน่วยนั่นเองนะครับ อ่า ยังไม่สรุปก็ได้นะครับ จะได้ว่าเส้นทะแยงมุมเส้นสั้นใช่ไหมครับ ค่า x ก็คือเส้นทะแยงมุมเส้นสั้น ยาว root หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบ ห้าสิบ root สอง หน่วยหรือเซนติเมตรเฮ้เดี๋ยวครูดูก่อนนะครับ เซนติเมตรนะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ โอเคเนาะ นี่ก็คือคำตอบของมันนะครับ ส่วนการคำนวณครับ ถ้านักเรียนอยากคำนวณนักเรียนก็ไปแทนค่า root สองประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ถอดรากออกมานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในคำตอบเราไม่มีเครื่องคิดเลขไม่มีเครื่องคำนวณเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็น choice ก็จะมี choice แบบที่ติดเครื่องหมายกรณแบบนี้ไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็สามารถตอบได้เลยว่ามันคือ square root หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบ ห้าสิบ root สอง เซนติเมตรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็อย่างที่ครูบอกไปนั่นแหละนะครับ เนื่องจากข้อนี้เลี่ยงไม่ได้ก็เลยต้องใช้กฎของโคไซน์นะครับ แต่ถ้านักเรียนใช้กฎของโคไซน์นักเรียนจะเห็นว่ามันเสียเวลาหนึ่งละเสียเวลายกกำลังสอง สอง สูตรของมันก็มีหลายตัวเหลือเกินใช่ไหมใช้ทั้ง A B C ใช้ทั้ง cos A ด้วยนะครับ สาม ได้คำตอบออกมาแล้วถ้าจะหา x เราก็ต้องมาถอดรากอีกนะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างเสียเวลากับกฎของไซน์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเลือกได้ให้นักเรียนเลือกกฎของไซน์แต่ถ้าเลือกไม่ได้จริงๆ ก็ไปใช้กฎของโคไซน์หรือใครชอบแบบไหนไม่ซีเรียสนะครับ นักเรียนสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ วิธีการอาจจะต่างกันแต่สุดท้ายถ้าทำถูกมันก็จะได้คำตอบเดียวกันนะครับ เอาเรามาดูข้อตัวอย่างข้อถัดไปนะครับ ข้อนี้บอกว่าจงหาความยาวรอบรูป ของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ซึ่งมีฐานยาว หกสิบ หน่วย และมีมุมยอดเป็น สามสิบ องศา ดังนั้นหน้าที่ของเราครับ อันดับแรก เขียนรูปออกมาก่อนเลย นะครับ มีรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วไม่มีชื่อครูตั้งชื่อให้มันก็แล้วกัน A B แล้วก็ C ต้องการความยาวเส้นรอบรูปนะครับ แต่สิ่งที่เขาให้มาคือสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้มีฐานฐานของมันก็คือ หกสิบ นะครับ ยาว หกสิบ หน่วย มีมุมยอดนะมุมยอดก็คือมุมที่ตรงข้ามกับฐานนั่นเองนะครับ มีขนาดเป็น สามสิบ องศา มีขนาดเป็น สามสิบ องศานะครับ ข้อนี้ครับ เขาให้หาความยาวเส้นรอบรูป ความยาวเส้นรอบรูปแสดงว่าครูต้องหาด้านนี้ยาวเท่าไหร่ ซึ่งถ้าหาด้านฝั่งซ้ายยาวเท่าไหร่ ฝั่งขวาก็จะยาวเท่ากันด้วย ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นครูกำหนดให้มันเป็น x กันละกัน ถ้าฝั่งนี้ยาว x ฝั่งนี้ก็จะยาว x ด้วย เพราะมันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นข้อนี้ก็คำถามคือเราจะใช้วิธีการอะไร จริงๆข้อนี้ใช้ กฎของโคไซน์ได้นะครับ เพราะเนี่ยนะครับ เราจับคู่ได้หนึ่งคู่และฝั่งนี้ถึงแม้เป็นตัวแปรแต่เราก็จะสามารถใช้ได้ก็คือถ้าข้อนี้ใครใช้กฎของโคไซน์ข้อนี้จะได้ว่า หกสิบ ยกกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก x กำลังสองลบสอง คูณ x คูณ x คูณกับ cos สามสิบ องศา ซึ่ง มันก็จะเหลือแค่ตัวแปร x ให้เราหาใช่ไหมครับ ข้อนี้สามารถหาได้เลยนะครับ แต่ครูดูแล้วว่ามันจะไปติด x กำลังสอง มันจะเสียเวลาถอดรากอะไรต่างๆนานาออกมาแล้ว เดี๋ยวครูลองพยายามก่อนว่ามันจะสามารถใช้กฎของไซน์ได้ไหมนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสามเหลี่ยมเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือมันมีมุมภายในให้เราใช้ถูกต้องไหมครับ เอาไปแล้ว สามสิบแสดงว่ามันเหลืออีกเท่าไหร่ครับ มุมภายในรวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เอาไปแล้ว สามสิบ แสดงว่าข้อนี้เหลือทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาต้องมาแบ่งให้ฝั่งนี้ครึ่งหนึ่ง มุม A ครึ่งหนึ่ง แล้วก็มุม C ครึ่งหนึ่งเท่าๆกัน เพราะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุม A กับมุม C เนี่ยมันคือมุมที่ฐานใช่ไหมครับ มุมที่ฐานต้องมีขนาดเท่ากันนั่นเอง ก็คือเอา หนึ่งร้อยห้าสิบ หารสองได้เลย กลายเป็น เราจะได้ว่ามุม A เนี่ยคือ เจ็ดสิบห้า องศา มุม C ก็เป็น เจ็ดสิบห้า องศา อ้าว ถ้าได้แบบนี้ปุ๊บ แสดงว่าเราจะสามารถใช้กฎของไซน์ได้ เพราะว่านี่ อันนี้แน่นอนนะครับ จับคู่กันได้หนึ่งคู่แน่นอน อีกตัวหนึ่งก็คือ นี่ไง x กับ เจ็ดสิบห้า องศาใช่ไหมครับ ใช้สองคู่นี้ก็พอแล้วนะครับ นะ ข้อนี้ก็สามารถจับคู่ได้สองคู่ ซึ่งครูจะใช้กฎของไซน์ก็แล้วกัน ดูแล้วว่าข้อนี้ใช้ได้ทั้งกฎของไซน์ใช้ได้ทั้งกฎของโคไซน์นะครับ กฎของโคไซน์ใครอยากใช้ก็ใช้ตัวนี้ก็แล้วกัน แต่ดูแล้วมันน่าจะต้องเสียเวลาถอดรากอะไรต่างๆนานา มันอาจจะเป็นรากซ้อนรากเหมือนข้อตะกี้นะนักเรียนนะ มันอาจจะเป็นรากซ้อนรากแบบนี้ก็ได้นะครับนะ แล้วครูก็เลยไม่อยากใช้มัน เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเพราะเราต้องเอา x เนี่ยไปหาเส้นรอบรูปอีกครั้งหนึ่งถูกต้องไหมครับ ต้องเอาไปบวกกับ หกสิบ เอาไป บวกกับ x บวก x แล้วก็ไปบวก หกสิบ กลายเป็นเส้นรอบรูปอีก ดังนั้นครูก็เลยเลี่ยงการยกกำลังสองก็แล้วกันนะครับ เอาละ เพราะฉะนั้นแต่ถึงยังไงวิธีการทำถ้าทำถูกแล้วจัดรูปดีๆนะครับ มันอาจจะอยู่ในรูปนี้ครับ อาจจะอยู่ในรูปรากซ้อนราก แต่ว่าถ้าจัดรูปดีๆ อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็น คำตอบเดียวกันกับกฎของไซน์นั่นแหละนะครับ ดังนั้นข้อนี้แต่ถ้าจะใช้กฎของไซน์นักเรียนต้องทราบอะไรก่อนครับ นักเรียนต้องทราบว่าไซน์เจ็ดสิบห้า องศาเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ซะก่อนนะครับ ขออภัยมันบังเนาะ ไซน์เจ็ดสิบห้า องศาเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งไซน์เจ็ดสิบห้า องศาเราคุ้นมาเป็นอย่างดีครับ บางคนจำได้แล้วด้วยซ้ำไป เพราะหามาบ่อยเหลือเกินนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้เราก็มาหามันก่อนนะครับว่าจากไซน์เจ็ดสิบห้า องศา มันก็เกิดจากการนำเอา สี่สิบห้า องศาบวกกับ สามสิบ องศานั่นเองนะครับ ใครใช้กฎของไซน์ก็อาจจะเสียเวลาหาตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับ ซึ่งไซน์ผลบวกมันก็คือ ไซน์คอส ครูขอ อนุญาตขยับนิดนึงนะครับ ไซน์คอส บวกคอส ไซน์ แทนค่าเข้าไปครับ ไซน์สี่สิบห้า รูทสองส่วนสอง คอสสามสิบ รูทสามส่วนสอง บวกกับคอสสี่สิบห้า รูทสองส่วนสอง ไซน์สามสิบ คือหนึ่งส่วนสอง ได้เป็นรูทหกส่วนสี่ บวกกับรูทสองส่วนสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้กลายเป็นรูทหกบวกรูทสองส่วนด้วยสี่นั่นเองนะครับ เอาละพอได้ไซน์เจ็ดสิบห้าแล้วเราจับคู่ได้สองคู่ก็ตามนั้นเลยครับ ตามเส้นสีเขียวที่ครูขีดไว้เลยนะครับ จากมีมุมอะไรบ้างที่เราต้องใช้ไซน์ A ใช่ไหม จากไซน์ A ส่วนด้วย ข้อนี้ด้านตรงข้ามก็คือ x นะครับ ไซน์ A ส่วน x จะเท่ากับไซน์สามสิบ องศาส่วนด้วย หกสิบ นั่นเองนะครับ แทนค่าเข้าไปครับ ไซน์ A ของเรา A ของเราเนี่ยคือ เจ็ดสิบห้า องศา ไซน์ เจ็ดสิบห้า มันก็คือ รูทหกบวก รูทสอง ส่วนด้วย สี่ แล้วหารด้วย x เท่ากับไซน์สามสิบคือ หนึ่ง ส่วนสอง ส่วนด้วย หกสิบ มา จะรูปใหม่ซะนะครับ ข้อนี้ก็จะได้เป็น รูทหกบวก รูทสอง ส่วน สี่ คูณกับ เอา หกสิบ ขึ้นมาคูณ แล้วก็คูณกับ อ่า หนึ่งส่วนสองเนี่ย คูณใช่ไหมครับ เราก็กลับเศษเป็นส่วนไปอีกฝั่งนึงก็กลายเป็น สองส่วนหนึ่ง นั่นเองนะครับ อ่า ครูเขียนส่วนหนึ่งให้ดูเนาะ เท่ากับฝั่งนี้ก็เอา x ที่เป็นตัวหารเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวคูณข้างฝั่งขวามือนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดทอนครับ ตัวไหนตัดทอนกันได้นะครับ สอง สอง เป็น สี่ ดังนั้นเราก็จะได้เลยครับว่าค่า x ของเราก็จะเท่ากับ สามสิบ คูณกับ รูทหก บวกด้วย รูทสอง หน่วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถามหาเส้นรอบรูปนะครับ เส้นรอบรูปของเรานั้นเกิดจากการนำเอา x บวก x แล้วก็บวกกับ หกสิบ ถูกต้องไหมครับ ก็เหมือนกับได้คำตอบแล้วล่ะ ถ้าได้ x ก็เหมือนกับได้คำตอบแล้วนะครับ ดังนั้นข้อนี้มันก็เลยกลายเป็นเส้นรอบรูปก็จะเท่ากับ x บวก อ่า ครูเขียนเป็น สองเอ็กซ์ เลยแล้วกัน สองเอ็กซ์ บวก หกสิบ มันก็จะเท่ากับ สองเอ็กซ์ มันก็คือเอา สอง คูณกับ x ตัวนี้ก็กลายเป็น หกสิบ คูณกับ รูทหก บวก รูทสอง แล้วก็บวกด้วย หกสิบ นั่นเองนะครับ ใครจะดึง หกสิบ ออกก็ได้นะนะครับ ใครจะดึง หกสิบ ออก แต่อ่ะดึงออกแล้วกัน <laughs> ก็จะกลายเป็น หกสิบ คูณกับ รูทหก บวก รูทสอง แล้วก็บวกคูณดึง หกสิบ ออกก็กลายเป็น หนึ่ง นั่นเองนะครับ นี่ก็คือคำตอบของข้อนี้ ส่วนใครต้องการค่าประมาณก็ไปดูเอานะครับว่า รูทสอง หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ รูทหกหาไง บางคนไม่ได้ท่องรูทหกมาใช่ไหม จริงๆ รูทหกเกิดจากรูทสามคูณรูทสองนะครับ รูทสามก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง รูทสองก็คือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็คูณกันเข้าไปนะครับ อันนี้เขาบอกหน่วยมาเป็นอะไร บอกหน่วยมาเป็นหน่วยเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สรุปได้ว่าเส้นรอบรูปของเราก็คือ หกสิบ คูณกับรูทสองบวกรูท เอ่อ รูทหกบวกรูทสองบวกหนึ่งหน่วยนั่นเองนะครับก็ตอบในรูปนี้เลยนะครับนะคำตอบส่วนใหญ่เพราะว่าในเวลาสอบจริงๆเราไม่ได้ใช้เครื่องคำนวณอยู่แล้วนะครับ เอาละอีกสักข้อหนึ่งนะครับ มาดูตัวอย่างนี้ครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราเห็นมาแล้วนะ ทั้งโจทย์ข้อแรกนะครับ เราถูกบังคับเลยว่าต้องใช้กฎของโคไซน์ข้อสองใช้ได้ทั้งสองอย่างครับ แต่เราเลือกใช้กฎของไซน์ข้อสามมาดูซิว่าใช้กฎของไซน์ได้ไหม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีด้านประกอบมุมฉากยาว ยี่สิบสี่ และ สามสิบสอง จงหาขนาดของมุมแหลมที่เกิดจากเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนี้ตัดกันอ่าแน่นอนนะครับ สิ่งแรกที่ต้องมีคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครูกำหนดชื่อเลย A B C D นะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีด้านประกอบมุมฉากยาวอันนี้อาจจะวาดยาวเวอร์ไปหน่อยเนาะไม่ได้ดูความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่า ยี่สิบสี่ กับ สามสิบสอง ก็เอาด้านที่ยาวเป็น สามสิบสอง ด้านที่สั้นเป็น ยี่สิบสี่ ก็แล้วกันนะครับ วาดให้มันเห็นชัดเจนก่อนแล้วกัน แต่จริงๆมันก็อาจจะใกล้เคียงกันมากกว่านี้นะครับ คำถามคือจงหามุมที่เกิดจากเส้นทแยงมุมสองเส้นตัดกันปุ๊บ แล้วให้หามุมแหลมถูกต้องไหมครับนะมุมแหลมก็ควรจะต้องเป็นมุมนี้ถูกต้องไหมนักเรียนนะครับ มุมแหลมเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นมุมนี้นะครับกำหนดชื่อหน่อยแล้วกัน A B C D E ก็แล้วกันนะครับกำหนดชื่อจุดนี้เป็นจุด E นะครับ มุมแหลมก็คือมุมมุม A E D นั่นเองนะครับ หรืออาจจะเป็นมุม B E C ก็ได้ มันเท่ากัน ถูกต้องไหมครับ มันเท่ากัน โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะหาครูเรียกสั้นๆว่ามุม E อย่างไร เมื่อเรามีอ้าวด้านนี้หนึ่งครับ เราจับคู่ได้แน่นอนแล้วก็คือ ยี่สิบสี่ กับมุม E ถูกต้องไหม เพราะเราไม่รู้ว่ามุม E เป็นเท่าไหร่นะครับ เราจะหามุม E เราได้หนึ่งคู่แล้วครับ แต่ถ้าสามารถจับได้อีกหนึ่งคู่ เราจะใช้กฎของไซน์ได้ แต่ถ้าจับไม่ได้จริงๆ ก็ไปใช้กฎของโคไซน์ แต่ถึงจะใช้กฎของโคไซน์เราก็ต้องรู้ด้านสองด้านนี้อยู่ดีใช่ไหมครับ ต้องรู้ด้านสองด้านนี้ เพราะว่ากฎของโคไซน์ต้องใช้นะครับโอเคไหม เนื่องจากนักเรียนสังเกตเลยว่าข้อนี้ใช้กฎของไซน์ไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่ามุมนี้ยาวอ่าเป็นขนาดเท่าไหร่ พอมุมนี้มีขนาดไม่รู้ว่าเป็นขนาดเท่าไหร่ สองมุมนี้ก็ทำให้เราไม่รู้ด้วย เพราะจริงๆเนี่ยอ่าสามเหลี่ยมตรงนี้คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกต้องไหมครับ ด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันแน่นอนนะครับ มุมนี้กับมุมนี้ก็มีขนาดเท่ากันแน่นอน แต่ว่าเนื่องจากเราไม่รู้อะไรมาเลยไง มุมนี้เป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ทำให้เราไม่รู้มุมนี้ด้วย พอไม่รู้มุมนี้เราก็ไม่รู้มุมนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ใช้กฎของไซน์นะครับ ดังนั้นหน้าที่ของครูคือเอาละหาให้เจอก็แล้วกันว่าไอเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ ครูให้มันเป็น x ก็แล้วกัน x เนี่ยยาวเท่าไหร่ เราจะได้ใช้กฎของโคไซน์ กฎของโคไซน์ต้องมีด้านสามด้านถูกต้องไหมครับ แล้วก็มุมหนึ่งมุม แต่ณตอนนี้เราได้ด้านหนึ่งด้านไปแล้ว ส่วนด้านอีกสองด้านน่ะมันเท่ากัน ถูกต้องไหมครับ มันจะอยู่ในรูปตัวแปรเดียวนะครับ ดังนั้นคำถามคือ x เป็นเท่าไหร่ ถ้าได้ x ข้อนี้จับคู่ได้หนึ่งคู่ก็ใช้กฎของโคไซน์ได้นะครับ คำถามครับ x หาอย่างไร นะครับ ข้อนี้จะสังเกตเห็นว่าถ้าครูหยิบมันมาเขียนเป็นรูปใหม่อีกรูปหนึ่งนะครับ อ้าวขออภัย อ่า อันนี้ก็คือ A อันนี้ก็คือ D อันนี้ก็คือ E ถูกต้องไหมครับ A เราบอกแล้วว่า A เนี่ย เอ ดี นะครับ เอ ดี ยาว ยี่สิบสี่ D อ๋อขออภัยอันนี้เป็น C เนาะ ขออภัยนะครับ อันนี้เป็นมุม C นะครับ เอ ดี ยาว ยี่สิบสี่ แล้วก็ ดี ซี ยาว สามสิบสอง ดังนั้นคำถามมุม E คือมุมที่อยู่ตรงกลางนะ เอาขออภัย จุด E นะครับ คือจุดที่อยู่ตรงกลางพอดี ดังนั้นถามว่าถ้าเราได้ เอ ซี ครับ ถ้าเราได้ เอ ซี เราก็รู้ เอ อี ทันที เอ อี ก็คือค่า x นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ถามว่า เอ ซี เนี่ยยาวเท่าไหร่ก็เห็นสามเหลี่ยมแบบนี้อ้าวดูง่ายเลยใช่ไหมครับ ถ้าดูจากสามเหลี่ยมที่มัน เป็นสามเหลี่ยมแรกมันอาจจะดูยุ่งเหยิงนะครับ แต่ถ้ามองแบบนี้นักเรียนนึกถึงพีทาโกรัสได้เลยถูกต้องไหม และจริงๆก็ใช้พีทาโกรัสได้เลยครับ หา เอ ซี ออกมาแต่วิธีการอีกอย่างหนึ่งสามเหลี่ยมมุมฉากที่เราเจอบ่อยมากก็คือสามเหลี่ยมสาม สี่ ห้าเนาะ ดังนั้นสังเกตไหมว่า ยี่สิบสี่ เนี่ยจริงๆเกิดจาก แปด คูณด้วยสาม สามสิบสอง เกิดจาก แปด คูณด้วยสี่ ดังนั้นอีกมุมหนึ่งมันก็คือ แปด คูณด้วยห้า อันอีกด้านหนึ่งนะครับมันก็คือ แปด คูณด้วยห้า นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ไม่ต้องเสียเวลาใช้พีทาโกรัสก็ได้ เราใช้รูปสามเหลี่ยม สาม สี่ ห้า เข้ามาช่วย และเห็นว่ามันทุกตัวมันคูณแปดใช่ไหม สองตัวนี้คูณแปด แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องคูณแปดด้วยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยรู้ทันทีว่าด้าน เอ ซี เนี่ยจะยาว สี่สิบ หน่วย พอด้าน เอ ซี ยาว สิบ สี่สิบ หน่วย แสดงว่าด้าน เอ อี จะยาวครึ่งหนึ่งก็คือ ยี่สิบ กับ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ หรือถ้าใครไม่เข้าใจที่ครูพูดมาตะกี้ไปใช้พีทาโกรัสได้เลยครับนะ ข้อนี้ใครไม่เข้าใจเนี่ยไปหา เอ ซี กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบสี่ กำลังสองบวกด้วย สามสิบสอง ยกกำลังสองได้เลยนะครับ ก็หาจากพีทาโกรัสนั่นแหละ แต่ข้อนี้ครูบอกแล้วว่าเรามองเห็นแล้วล่ะว่า ยี่สิบสี่ กับ สามสิบสอง นั้นเกิดจาก แปดคูณสาม กับ แปดคูณสี่ ดังนั้นอีกฝั่งหนึ่ง จากสามเหลี่ยม สาม สี่ ห้า เนี่ยคูณอะไรเข้าไปก็ได้ครับ มันข้อนี้เห็นแล้วว่า สอง ด้านคูณ แปด อีกด้านหนึ่งก็คูณ แปด กลายเป็น สี่สิบ นั่นเองนะครับ เอาละนั่นก็คือแนวคิดนะ แต่ถ้าใครใช้วิธีการพื้นฐานก็ไปหาจากพีทาโกรัสก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นข้อนี้ครับครูรู้แล้วว่า x ของครูมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นะ ครูใช้สีให้มันต่างนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่า อ๋อ เราหามาต่างหาก x ของเราเท่ากับ ยี่สิบ x ของเราเท่ากับ ยี่สิบ จากสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ จากสามเหลี่ยม เอ อี ดี นะครับ เราจะสามารถใช้กฎของโคไซน์ได้แล้วครับ เพราะเรารู้ด้านสามด้านแล้ว ถึงแม้มุมนี้เราไม่รู้เราก็จะสามารถหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้อย่างที่บอกไปนั่นแหละนะ เราไม่สามารถหามุมนี้ได้เลยนะครับ เพราะเราไม่รู้มุมไหนสักมุมเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องใช้กฎของโคไซน์นะครับ ข้อนี้ครูบอกว่าจากรูปสามเหลี่ยม เอ ดี อี นะ ครูพิจารณาที่รูปสามเหลี่ยม เอ ดี อี นะครับ กฎของโคไซน์ครับ ข้อนี้จะได้เป็น ยี่สิบสี่ ยกกำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบ ยกกำลังสอง บวก ยี่สิบ ยกกำลังสอง ลบ สอง คูณ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ แล้วก็คูณกับ cos e นั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็อาจจะเสียเวลาคำนวณหน่อยเนาะนะครับ อ่ะ ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่ กำลังสอง ใคร ใครไม่ได้จับคูณกันเลยครับ ไม่ต้องคิดมาก อ่ะ ครูก็ อ่ะ สมมติครูลืมไปแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสี่ ได้เท่าไหร่ ครูก็จับคูณได้เลย สี่ สี่ สิบหก สี่ สอง แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ แปด สอง สอง เป็น สี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ หก เจ็ด ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นั่นเองนะครับ อ่า ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสี่ นะครับ นะ สี่ สี่ สิบหก สี่ สอง แปด เป็น เก้า สอง สี่ สอง สี่ แปด สอง สอง เป็น สี่ นะครับ กลายเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็กลายเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับ อ่า นี้ง่ายหน่อยเนาะ สี่ร้อย บวก สี่ร้อย ลบกับ อันนี้กลายเป็น สี่ร้อย คูณ สอง กลายเป็น แปดร้อย cos e นะครับ อ่า กลายเป็น แปดร้อย cos e นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ข้อนี้ก็จะกลายเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับ อันนี้ก็คือ แปดร้อย ลบด้วย แปดร้อย cos e แก้สมการออกมาครับ แปดร้อย cos e ก็จะเท่ากับ แปดร้อย ลบ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ดังนั้น cos e ก็จะมีค่าเท่ากับ อันนี้ลบกันได้เท่าไหร่เอ่ยนะครับ ได้ สี่ ได้ สอง ได้ สอง หารด้วย แปดร้อย อ่า cos e ของเราตัดทอน เอาอะไรตัดทอนได้บ้าง อ่า เริ่มตั้งแต่ง่ายๆเลยก็ได้ เอา สอง ตัดเนาะ สี่ ก็ได้มั้ง สี่ ได้อยู่นะครับ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ สอง แปด สอง หารได้อีก หรือ สี่ ได้อีกเนาะ สี่ หนึ่ง เป็น สี่ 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 สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ เอา สอง หารอีก เจ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทอนกันไปตัดทอนกันมา cos e ของเราก็คือได้เป็น เจ็ดส่วนยี่สิบห้า นะครับ และก็แน่นอนนะครับ cos e ของเราเท่ากับ เจ็ดส่วนยี่สิบห้า ก็แสดงว่าไม่รู้หรอกครับ cos อะไรได้ เจ็ดส่วนยี่สิบห้า ไม่ทราบ ดังนั้น e ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ arc cos เจ็ดส่วนยี่สิบห้า arc cos เจ็ดส่วนยี่สิบห้า นะครับ ถ้าเป็นปกติเราก็ตอบเท่านี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามีเครื่องคำนวณ อ่า ก็ทำเหมือนเดิม ของครูก็จะไปถาม Google ก็แล้วกันนะครับ ไปถาม Google ดูว่า arc cos นี่ถามบ่อยแล้วนะครับ arc cos ของ arc cos ของ เจ็ด หาร ยี่สิบห้า นะครับ มันเท่ากับเท่าไหร่ ตอบเป็นดีกรีนะครับ ตอบเป็นองศา มันก็จะมีค่าประมาณนะครับ จะมีค่าประมาณ เจ็ดสิบสาม จุดเจ็ดสี่ องศานะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ เราก็เลยได้ว่าค่า e นะครับ มีค่าประมาณ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ องศานั่นเองนะครับเนาะตอนนี้ก็ได้เป็นค่า e มีค่าประมาณ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ หรือถ้าเราไม่มีเครื่องคำนวณ เราก็ใช้คำตอบว่า arc cos เจ็ดส่วนยี่สิบห้า ได้เลยนะครับ เอาละสำหรับข้อนี้ก็คงจะมองเห็นแล้วนะว่าลักษณะของการใช้ตัวอย่าง สาม ตัวอย่างผ่านไปนะครับ ก็เห็นทั้งการใช้กฎของไซน์ทั้งการใช้กฎของโคไซน์ด้วย ประมาณ สามสิบ นาทีพอดีเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ